ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่300ขณะวังหลินสูดหายใจดวงดาวสีม่วงสั่นเทาพุ่งเข้าหาเขาเมื่อมันกำลังถูกวังหลินกลืนกินเจ้าอสรพิษพิฆาตจันทราก็คำรามจากนั้นระเบิดกลิ่นอายเทพโบราณที่แข็งแกร่งออกมาในเวลาเดียวกันเย่มู่จื้อและวู่เตาซานก็เผยแววตาประหลาดทั้งสองพุ่งเข้าใส่ดวงดาวสีม่วงนั้น แต่กระนั้นทั้งคู่ก็ใช้พลังดั้งเดิมไปเป็นจำนวนมากในการประลองก่อนหน้าระดับบ่มเพาะจึงตกควบไปที่ขั้นส่องสวรรค์ ทั้งสองนั้นพุ่งเข้าใส่ดวงดาวสีม่วงจากมุมที่แตกต่างกันภายในแววตาวังหลินแฝงความบ้าคลั่งขณะทั้งสองคนเข้าใกล้เสียงระเบิดก็ดังจากร่างวังหลินขยายขนาดเป็นหนึ่งเท่ากลืนกินดวงดาวเข้าไป วินาทีนั้นตัววังหลินรู้สึกถึงพลังเหนือล้ำระเบิดออกมาจากร่างกายและเขาก็ถอยออกไป กลิ่นอายเคลื่อนไหวทั้งภายในและภายนอกเต็มไปด้วยความรู้สึกทรงพลังราวกับทุกอย่างตรงหน้าเพียงแค่เขาชกออกไปก็ทำลายได้ง่ายๆวังหลินก็หัวเราะร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นทันที เสียงระเบิดดังขึ้นมาจากภายในร่างกายจากนั้นเขาเติบใหญ่เป็นร่างยักษ์สูงหลายร้อยฟุตกลิ่นอายทรงพลังเต็มไปทั่วพื้นที่ดวงดาวเทพโบราณที่ซ่อนอยู่ระหว่างคิ้ว วังหลิน ก็ควบแน่นก่อนหน้านั้นเขามีอยู่3ดาวครึ่งก็กลายเป็น4ดาวนี่คือ4ดาวของจริงเทพโบราณ4ดาวสายเลือดราชวงศ์ที่สืบทอดมาจากตู่ซื่อแตกต่างจากเทพโบราณ4ดาวธรรมดาอย่างยิ่งเสียงประทุภายในร่างกายก็ยิ่งเข้มข้น ร่างเติบโตจนกระทั่งสูงพันฟุตกลิ่นอายแข็งแกร่งแผ่กระจายออกมาอย่างรุนแรง ทั้งเย่มู่จื้อและหวูเต้าซานก็จำเป็นต้องมองหวังหลิน ตัวหวังหลินกำหมัดและปลดปล่อยเสียงหัวเราะความรู้สึกที่เหมือนโลกอยู่ในกำมือเขาทำให้เต็มไปด้วยความมั่นใจ วินาทีนี้ตัวหวังหลินก็หันกลับมาร่างยักษ์ของตัวเขาเคลื่อนผ่านเย่มู่จื้อและหวูเต้าซานพุ่งไปหาเจ้ามังกรที่กำลังมองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความตกใจ เจ้ามังกรทองบาดเจ็บหลายครั้งใช้วิชาไปจำนวนมากอีกทั้งพลังดั้งเดิมจำนวนมากของมันก็โดนผนึก พลังทั้งหมดของมันสามารถแสดงได้ตอนนี้จึงตกอยู่ที่ขั้นส่องสวรรค์ระดับต้นเมื่อมองร่างวังหลินที่สูงพันฟุตที่พุ่งเข้ามาเจ้ามังกรก็ค่อยๆจ้องกลายเป็นชายผ้าคลุมหน้ามังกร จากนั้นเขาก็ร่าถอยใช้ฝ่ามือสร้างผนึกให้ยันเซียน5ใบหมุนรอบอัคคีพิษ ยัน1ใบนั้นเริ่มเผาไหม้เปลวเพลิงสีเขียวบรรจุพิษทรงพลังก็พุ่งโจมตีใส่วังหลิน ท่าทีวังหลินแตกต่าง ตอนนี้เขาไม่ใช่เซียนอีกต่อไป แต่เป็นเทพโบราณที่ได้รับมรดกแห่งพลังและมรดกแห่งภูมิปัญญา เทพโบราณสี่ดาวสายเลือดราชวงศ์ แม้ว่าพลังอำนาจของร่างอวตารจะปิดผนึกไว้อย่างสิ้นเชิง แค่วังหลินใช้พลังของร่างเทพโบราณสี่ดาวก็ทรงพลังเพียงพอจะฆ่าเจ้ามังกรตัวนี้ได้ เพลิงพิษนั้นสามารถสังหารเหล่าเซียนได้ง่ายๆ แต่เล็กน้อยต่อหน้าเทพโบราณ พอวังหลินเข้าใกล้กำปั้นยักษ์ก็กระแทกใส่กำปั้นก่อเกิดสายลมกันโชกและคลื่นกระแทกลูกใหญ่ วินาทีที่เพลิงพิษเข้ามาถึง มันก็มอดดับเสียสนิท ควันสีเขียวจำนวนมากพุ่งขึ้นมาและถูกผลักกลับไปหาชายผ้าคลุมมังกร สีหน้าชายผ้าคลุมมังกรเปลี่ยนไป วาลีบรรณาการโลหะพังพินาศ ทันพฤกษากบปัตภียันเซียนเหนือศีรษะทั้งหมดส่องประกายและเคลื่อนไหวโดยไร้แรงลม จากนั้นทะเลสีฟ้าปรากฏขึ้นกระแทกเข้าใส่วังหลิน ทะเลสีฟ้าคือวารีบรรณาการ แม้มันจะมีพลังอำนาจดุจกองทัพ ทว่ามันไม่สามารถหยุดยั้งกำปั้นของเทพโบราณสี่ดาวแบบวังหลินได้ พริบตาที่ทะเลปรากฏ มันก็แตกสลายเป็นหยดน้ำนับไม่ถ้วน และถูกผลักกลับไป ทะเลผืนนี้มีพลังอำนาจดุจกองทัพจริงๆ แต่กำปั้นวังหลินทรงพลังยิ่งกว่าหลายเท่าตัวนัก วินาทีที่วารีบรรณาการสูญสลาย กระบี่เกล็ดมังกรก็พุ่งออกไปใส่วังหลิน เมื่อกำปั้นล่อนลง กระบี่เกล็ดมังกรก็สั่น มันเริ่มแตกร้าวจากตรงปลายราวกระโดนพลังรุนแรง ลอกเกล็ดทั้งหมดออกในคราวเดียว หลังจากกระบี่เกล็ดมังกร ก็เป็นท่อนซุงสีดำติดตามมา ท่อนซุงยักษ์นี้ปลดไปกินข้าวเลือด มีวิญญาณเทพมากมายอยู่ภายใน วิญญาณพวกนั้นร้องส่งเสียงโหยหวน กระแทกเข้าโจมตีวังหลิน หลังจากทันพฤกษาก็เปลี่ยนเป็นผืนดินขนาดใหญ่ ก่อตัวเป็นพายุสีดำโจมตีใส่ แต่ตัววังหลินกลับไม่ได้สนใจ หมัดขวาชกออกไปใส่ทันพฤกษา ไม้ท่อนนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ไม่สามารถหยุดยั้งกำปั้นวังหลินได้แม้แต่น้อย พายุสีดำแตกสลายในจังหวะเดียวกับท่อนสูงถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ไม่มีสิ่งใดจะหยุดกำปั้นร่างเทพโบราณสี่ดาวสายเลือดราชวงศ์ไปได้ เมื่อธาตุทั้งห้าแตกสลาย กำปั้นก็ล่อนลงใส่ชายชุดมังกรเข้าตรงๆ เขากากเลือดและกระเด็นถอยหลัง พร้อมเกิดการระเบิดสั่นสะเทือนพื้นปฐพี เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นมาก จากสายตาเย่มู่จือและพรรคพวกร่างยักษ์กวางหลินเพียงก้าวเท้าโยนกำปั้น ชายชุดทองก็กระเด็นกลับไป ภายในร่างชายชุดทองเกิดเสียงดังขึ้น โลหิตสาดกระจายจำนวนมาก หากพวกเขาอยู่ข้างนอก และระดับบ่มเพาะไม่ได้โดนผนึก ยากยิ่งที่วังหลินจะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าการอยู่ที่นี่วังหลินกุมความได้เปรียบทั้งหมดเอาไว้ ชายชุดมังกรแทบโดนผนึกระดับบ่มเพาะโดยสิ้นเชิง ดังนั้นจึงต้องล่าถอย วังหลินดวงตาไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ก้าวออกไป และเตะใส่ชายชุดมังกรทองนั้น แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ ฝ่ามือสร้างผนึก พลังอำนาจแห่งห้าธาตุ เสียงดังขึ้น ยันห้าใบเหนือศีรษะเริ่มหมุน กลิ่นอายห้าธาตุเปล่งประกาย ก่อตัวเป็นมงกุฎมายา จากนั้นพลังอำนาจของมันพุ่งเข้าใส่วังหลิน วังหลินดวงตาส่องสว่าง ฝ่ามือยื่นออกไป แม้ร่างกายจะใหญ่โต แต่กระเป๋ายังอยู่กับเขา ซึ่งยังคงเปิดมันออกมาได้ หลังยื่นมือออกไป มงกุฎหนึ่งปรากฏในฝ่ามือวังหลิน ขณะมงกุฎปรากฏ ชายชุดมังกรมีใบหน้าเปลี่ยนไป มงกุฎห้าธาตุของเซียนมังกร เจ้าไปได้มันมาได้อย่างไร มันมีกระทั่งวิญญาณ ชายชุดมังกรตื่นตระหนก ล้มเลิกวิชาตัวเองและล่าถอย ขณะเดียวกันก็นำป้ายไม้ออกมาบีบให้แตก ป้ายไม้เปลี่ยนกลายเป็นควัน คล้ายจะเปิดเส้นทางในมิติว่างแห่งนี้ เขากำลังเข้าไปในเส้นทางนั้น ทว่าขณะกำลังจะหลบหนี มงกุฎในฝ่ามือวังหลินก็หมุน และปลดปล่อยแสงห้าสี จากนั้น กุหลาบดอกหนึ่งปรากฏขึ้น และเบ่งบาน เงาร่างสตรีผู้หนึ่งปรากฏขึ้นมา สตรีผู้นี้เต็มด้วยความโอหัง และน่ารักสุดหัวใจ นางชี้นิ้วด้วยมือหยกใส่ชายชุดมังกร เพียงแค่นางชี้นิ้ว ชายชุดมังกรก็กรีดร้องโหยหวน และไม่อาจหนีไปไหนได้ราวกับเขาถูกดึงกลับมา เปลี่ยนเป็นลำแสงและถูกมงกุฎดูดซับ สตรีงดงามหันกลับมามองวังหลิน นางอ้าปากราวกับต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียง และจากนั้นนางก็หายไป ชาเขตการนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เย่มู่จือและพรรคพวกต้องตกตะลึง แม้กระทั่งวังหลินยังตกใจ เขารีบรับมงกุฎกลับมา และจ้องเย่มู่จือและหวูเต้าซาน ทั้งสองคนนี้ไม่มีท่าทีเป็นภัยคุกคามต่อเขา ระดับบ่มเพาะพวกเขาโดนผนึกอย่างรุนแรง และยังคงผนึกไปเรื่อยๆ จากนั้นวังหลินก็หันสายตามาที่เจ้าอสรพิษพิฆาตจันทราที่ปลดปล่อยกลิ่นอายเทพโบราณ วังหลินอ้าปากและคำราม เสียงคำรามจากล่างไม่ด้อยไปกว่าเจ้าอสรพิษ สั่นสะเทือนไปทั้งสวงสวรรค์ แม้กระทั่งมิติแห่งนี้ก็ยังไม่สามารถหยุดเสียงคำรามของเทพโบราณได้ เสียงดังกึกก้องไปทั่วพื้นฟ้าและเกิดเสียงสะท้อนไปทั่ว ความหมายหนึ่งเดียวในเสียงคำภาษาเทพนั้นคือท้าทายเทพโบราณวัยเด็กทุกตนต้องท้าทายเทพโบราณอีกตนเพื่อข้ามผ่านไปสู่วัยผู้ใหญ่วังหลินนั้นซึ่งสืบทอดมรดกแห่งปัญญาของตู่ซื่อจึงรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีสำหรับเผ่าเทพโบราณนั้นการจะเปลี่ยนจาก3ดาวไปเป็น4ดาวได้หนึ่งคือจำเป็นต้องใช้กลิ่นอายเทพโบราณวัยผู้ใหญ่ไม่เช่นนั้นไม่มีทางจะก้าวหน้าไปได้ และสิ่งนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเมื่อเทพโบราณนั้นได้รับดาว4ดวงจะมีคุณสมบัติเพียงพอสู่วัยผู้ใหญ่ และนี่คือคุณสมบัติในการท้าทายเสียงคำรามวังหลินเป็นการบอกเทพโบราณข้างในตัวอสรพิษว่าวังหลินต้องการท้าทายเขา ขณะวังหลินคำรามเสียงคำรามหนึ่งก็ดังออกมาจากในตัวเจ้าอสรพิษ อสรพิษพิฆาตจันทราอ้าปากหนวดนับไม่ถ้วนโผล่ออกมาพร้อมกับมีคนผู้หนึ่งพัวพันอยู่ภายในหนวด คนผู้นี้มีร่างขนาดเท่ากับเซียนปกติแต่มีดาวเรือนราง5ดวงหมุนอยู่บนหน้าผากและมองวังหลินที่ยังถูกหนวดพัวพันเผ่าพันธุ์ข้าข้าขอยอมรับการท้าประลองของเจ้าเพื่อก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ขณะร่างเทพโบราณ5ดาวเอ่ยขึ้นหนวดรอบตัวทั้งหมดก็หดลงทีละเส้น จากนั้นเขาก้าวออกมา1ก้าวร่างเติบโตมีขนาด300ฟุต มีกลิ่นอายทรงพลังพรั่งพรูออกมาจากนั้นก้าวที่2เขามีร่างเติบโตถึง1,000 ฟุตมีกลิ่นอายโบราณล้อมรอบบริเวณเมื่อเขาก้าวที่3ร่างจึงเติบโตใหญ่สูง 3,000 ฟุตดุจเทพเจ้าเย่หมู่จือก็ตกตะลึงกับเรื่องทั้งหมด เขาไม่เคยคิดว่าซิวมู่จะซ่อนความลับน่าตกตะลึงเอาไว้ เขาคือเทพโบราณตัวจริงตอนที่เขาถูกหัวหน้าผู้อาวุโสของตระกูลส่งมาที่นี่เขาได้รับรายละเอียดเรื่องอสรพิษพิฆาตจันทราและเตรียมตัวเองไว้แล้วแม้จะตกใจก็ไม่ลืมงานตัวเองหลังจากเห็นเทพโบราณ5ดาวเดินออกมาจากปากเจ้าอสรพิษเขาจึงพุ่งเข้าไปข้างในโดยไม่ลังเลแม้ระดับบ่มเพาะจะตกลงไปความเร็วก็ไม่ได้ช้าลงไปเลยพริบตาเดียวเขาหายวับเข้าไปยังปากของเจ้าอสรพิษ หูเต้าซานมีใบหน้าซับซ้อนเขาค้นพบบันทึกบางอย่างในพันธมิตรเซียนและเจอเข้ากับตัวตนของอสรพิษพิฆาตจันทราเข้าโดยบังเอิญจึงรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในเจ้าอสรพิษพิฆาตจันทราถูกเรียกกันว่าดอกไม้จันทราบันทึกบอกว่าดอกไม้จันทราของอสรพิษพิฆาตจันทราสามารถหลอมสมบัติสวรรค์ดับสูญได้หากข้าได้มันมาครอบครองและหลอมสมบัติสวรรค์ดับสูญได้เมื่อนั้นข้าจะสามารถแทนที่ส่วนเป้าในกลุ่มผู้อาวุโสได้เขากัดฟันไล่ตามหลังเย่มู่จือขณะเจ้าอสรพิษปิดปากของมันเขาก็เข้าไปแล้วมีเพียงชิงสุยไม่ได้เข้าไปคนเดียว เขาเฝ้ามองวังหลินและเทพโบราณ5ดาว เผ่าพันธุ์ข้านามข้าชื่อว่ารั่วเฉิน เทพโบราณ5ดาวเต็มไปด้วยกลิ่นอายเทพโบราณขณะก้าวเดินท่อนแขนไม่ได้กำหมัดแต่ตีด้วยฝ่ามือเกิดเสียงสั่นสะเทือนสวงสวรรค์ประทับฝ่ามือยักษ์จากรั่วเฉินพุ่งตรงเข้าหาวังหลินวังหลินค่อยๆหรี่ตาฝ่ามือนี้คล้ายกับฝ่ามือที่อยู่ในแดนสวรรค์พิรุณแต่ก็มีบางอย่างแตกต่างกันมันพุ่งตรงเข้าหาวังหลินและตามมาด้วยแขนของรั่วเฉินวังหลินสูดหายใจดาวสี่ดวงบนหน้าผากหมุนเป็นวงกลมฝ่ามือขวาชี้ขึ้นไปภาษาเทพโบราณเอ่ยออกมาเมื่อตอนนี้ เขาเป็นเทพโบราณสี่ดาวแล้ว จึงสามารถใช้วิชาของเราเทพโบราณบางส่วนได้ตัวเขารอคอยวันนี้มานานมากพริบตานั้นวังวนยักษ์ปรากฏขึ้น อาวุธแห่งเทพโบราณ สายฟ้าม่วงระเบิดออกมาจากวังวนมีหอกยาวเล่มหนึ่งปรากฏหอกเล่มนี้เป็นภาพมายาและคล้ายจะก่อตัวขึ้นจากสายฟ้าสีม่วงวังหลินก็คว้าหอกและก้าวไปข้างหน้าชนเข้ากับฝ่ามือที่กำลังพุ่งเข้ามาจนเกิดเสียงดังขึ้นประทับฝ่ามือถูกคันออกเป็นสองซีก ทว่าหอกวังหลินก็ถูกรั่วเฉินคว้าเอาไว้ เพียงแค่บีบมือสายฟ้าก็โผล่ออกมาจากหอก และตัวหอกก็แตกกระจาย วังหลินก้าวออกไปแม้ร่างกายจะอ่อนแอกว่าอีกฝ่ายแต่ยังปลดปล่อยกลิ่นอายสง่าผ่าเผยแขนขวากำหมัดและชกออกไปรั่วเฉินมองวังหลินด้วยสายตาซับซ้อนเขาถูกบังคับให้ใช้หนึ่งดาวเพื่อหลอมจี้เฉียนเทียนให้กลายเป็นหุ่นเชิดแม้ต้องออกจากร่างอสรพิษพิฆาตจันทราก็ยังมีปัญหาที่ไม่อาจพูดออกมาได้ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าตัวเองคืออสรพิษหรือว่าเทพโบราณเขาหลอมรวมกับเจ้าอสรพิษตัวนี้มานานมากเกินไปความคิดจิตใจจึงถูกมันแทรกแซงในสายตาเขาจึงไม่คู่ควรเรียกตัวเองว่าเทพโบราณเขาเป็นแค่หุ่นเชิดของเจ้าอสรพิษเท่านั้น เขามีความคิดดิ้นรนมาตลอดระหว่างควรจะส่งต่อมรดกให้วังหลินหรือกลืนกินวังหลินดีขณะกำลังดิ้นรนอยู่นั้น จึงพลันมอบหนึ่งดาวให้กับจี้เฉียนเทียนโดยเจตนาบางทีในใจเขาหมายความว่าต้องการมอบดาวนั้นให้กับวังหลินขณะที่เขาสูดหายใจฝ่ามือขวาก็กำและชกออกไป วังหลินรู้สึกว่าแขนขวาด้านชาและถูกผลักดันกลับไป รั่วเฉินถูกผลักกลับไปหลายก้าวดวงดาวระหว่างคิ้วผ้ามัวมากกว่าเดิมเหตุผลที่วังหลินท้าประลองกับรั่วเฉินเป็นเพราะเขารู้ว่าถึงรั่วเฉินจะไม่ใช่เทพโบราณร่างเด็ก ตอนนี้อีกฝ่ายก็อ่อนแอมากดวงดาวระหว่างคิ้วของรั่วเฉินที่กำลังผ้ามัวถือเป็นข้อพิสูจน์สิ่งที่สงสัยเป็นอย่างดีตรงกันข้ามกับวังหลินที่มีดาวสี่ดวงแต่ละดวงเป็นรูปเป็นร่างและส่องประกายสิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นวังหลินมีสายเลือดแห่งราชวงศ์ แม้จะเป็นเทพโบราณทั่วไปกลืนกินดาวของรั่วเฉินและมีระดับบ่มเพาะสูงส่งกว่าวังหลิน พวกเขาก็ยังเทียบกับวิชาสายเลือดราชวงศ์ไม่ได้ สายเลือดราชวงศ์ของเทพโบราณคือราชาตัวจริงไม่เพียงแต่สามารถใช้วิชาสายเลือดราชวงศ์ได้ยังมีอาวุธสายเลือดราชวงศ์ด้วยวังหลินก้าวเท้าไปข้างหน้าพุ่งก็ใส่รั่วเฉินทั้งสองแลกเปลี่ยนกำปั้นใส่กันแบบไม่มียั้งคลื่นสะท้อนออกมาเกิดเสียงดังสนั่นไปทั่วมิติว่างแรกเริ่มการต่อสู้วังหลินเป็นฝ่ายเสียเปรียบแต่ยิ่งเขาสู้ยิ่งดุดันมากยิ่งขึ้น วังหลินค่อยๆคุ้นชินกับพลังของเทพโบราณสี่ดาวขณะต่อสู้หมัดแต่ละครั้งก็เกิดเป็นพายุทรงพลังก่อตัวขึ้นมา ทั้งยังแฝงวิชาของเหล่าเทพโบราณทำให้การต่อสู้กับรั่วเฉินยิ่งเข้มข้นมากขึ้น สองคนแยกห่างกัน วังหลินถอยออกไปแขนขวายกขึ้นดวงตาส่องประกายเริ่มไล่ภาษาเทพจากนั้นเงาของเทพโบราณสูงตั้งงานก็ปรากฏ มันร้องคำรามเข้าใส่รั่วเฉิน รั่วเฉินก็มีสายตาซับซ้อนรุนแรง เขายกแขนขวาขึ้นเงาร่างเทพโบราณปรากฏด้านหลัง และสูงมากกว่าแสนฟุตราวกับเป็นยักษ์ตัวจริงที่ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า ทว่าร่างยักษ์ตัวนี้อ้วนท้วมดูเหมือนอสรพิษพิฆาตจันทรามากกว่าเทพโบราณ สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวมากกว่านั้นคือ มันมีเกราะรอบตัวแค่กลิ่นอายหน้าเกรงขามของมันทำให้เซียนทั่วไปสิ้นสติได้แล้วขณะที่เจ้ายักษ์สวมเกราะร้องคำรามวังหลินและรั่วเฉินก็พุ่งเข้าใส่อีกครั้ง ทำให้เกิดแรงระเบิดสะเทือนไปทั่วคราวนี้ไม่เพียงแต่สองคนนี้จะสู้กัน แม้แต่ยักษ์ด้านหลังก็เริ่มสู้ด้วยวังหลินหัวเราะแขนซ้ายยื่นออกไปนึกถึงอาวุธที่เขาเห็นเต้าเซินใช้ในร่างเทพโบราณสมบัติแห่งชีวิตของเทพโบราณตู่ซื่อ หอกสังหารเทพเจ้า เมื่อคิดถึงหอกภาษาเทพโบราณก็เอ่ยออกมาแม้เขาไม่สามารถเรียกร่างจริงของสมบัติแห่งชีวิตด้วยพลังสี่ดาวได้เขาก็สามารถเรียกเป็นภาษามายาออกมาได้ขณะวังหลินยื่นมือออกไปหมอกสีแดงจำนวนมากปรากฏขึ้นมาจากไหนสักแห่งหมอกสีแดงเริ่มหมุนแล้วรวมกันในฝ่ามือวังหลินจากนั้นหอกยาวพันฟุตก็ปรากฏขึ้นมาหอกเล่มนี้ยาวพันฟุตและกว้าง10 ฟุตปรากฏสีแดงมันคือหอกสังหารเทพที่มีชื่อเสียงมากในเผ่าพันธุ์เทพเจ้าแม้กระทั่งมิติว่างก็เริ่มบิดเบี้ยวรอบตัวขณะหอกกวาดไปทั่วปรากฏสิ่งของคล้ายตาข่ายขึ้นมาสิ่งของคล้ายตาข่ายนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากค่ายกลทรงพลังที่สามารถตัดพลังดั้งเดิมออกไปได้ปกติแล้วเป็นไปไม่ได้ที่มันจะปรากฏตัวขึ้นแต่จากการใช้หอกสังหารเทพเจ้ามันจึงบังคับให้แสดงรูปลักษณ์ดั้งเดิมออกมาหอกสังหารเทพเจ้าเป็นสิ่งที่มีเพียงเผ่าพันธุ์ราชวงศ์เท่านั้นสามารถใช้ได้ ยามใดที่เทพโบราณสายเลือดราชวงศ์บรรลุเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ พวกเขาต้องเลือกอาวุธหนึ่งเล่ม อาวุธนี้จะถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แต่มีเพียงสายเลือดราชวงศ์ที่สามารถใช้มันได้ เมื่อรั่วเฉินเห็นหอกสังหารเทพเจ้าเล่มนี้ แววตาก็ซับซ้อนมากขึ้น เขาสามารถบอกได้ว่าการสืบทอดเทพโบราณของวังหลินช่างสูงศักดิ์โดยแท้ สันนิษฐานว่าผู้เยาว์คนนี้ได้รับสืบทอดสายเลือดราชวงศ์และฝึกฝนการเป็นเทพโบราณด้วยตัวเอง แต่อย่างไรหลังจากเขาเห็นหอกสังหารเทพเจ้า ไม่เพียงจะยืนยันข้อสันนิษฐานของตัวเอง เขายังรู้ว่าวังหลินสืบทอดมาจากใครด้วย ตู่ซื่อไม่คิดว่าแม้แต่เขาก็ตาย อารมณ์บางอย่างซับซ้อน และเรือนหายไปถูกแทนที่ด้วยสายตาแห่งความอ่อนโยน ผู้สืบทอดของตู่ซื่อจงแสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้าสามารถใช้พลังอำนาจของหอกสังหารเทพเจ้าได้ดีแค่ไหน ปมในใจของรั่วเฉินได้คลายออกไป เขาหัวเราะและยื่นแขนออกไป กระดูกในแขนเริ่มเคลื่อนไหว กระดูกหนามโผล่ออกมาจากผิวหนัง และพริบตานั้นแขนขวาของรั่วเฉินก็ถูกปกคลุมอยู่ในกระดูกหนาม พวกมันยื่นออกไปอย่างรวดเร็ว พริบตาเดียวนั้น มันยาวถึง 1,000 ฟุตกลายเป็นอาวุธดุร้าย ทั้งยังแปลกประหลาด วังหลินกระชับหอกสังหารเทพเจ้า เจตนาต่อสู้เต็มไปทั่วร่างกาย ขณะถือหอกก็รู้สึกว่าตัวเองคือตู่ซื่อ ตอนนี้รั่วเฉินเป็นเพียงคนเดียวในสายตาเขา ข้าคือเทพโบราณวังหลิน วังหลินก้าวเท้า หอกสังหารเทพกวาดไปข้างหน้า เขาได้ยินเสียงปอก จากนั้นตาข่ายยักษ์ก็ปรากฏ ตาข่ายนี้คือภาพมายาปกคลุมไปทั่วมิติ รั่วเฉินหัวเราะและเข้ามาใกล้ แขนขวานั้นเหวี่ยงเข้ามาหา และตรงเข้าปะทะกับหอกสังหารเทพเจ้า ทั้งสองเข้าปะทะกัน ทั้งสองต่อสู้กันต่อไป การต่อสู้อันรุนแรงทำให้สิ่งของคล้ายตาข่ายปรากฏขึ้น วังหลินเต็มไปด้วยเจตนาต่อสู้ ระหว่างการต่อสู้เขาโยนหอกสังหารเทพเจ้า จากนั้นแขนสองข้างประกบกัน โดยมีนิ้วโป้งและนิ้วชี้ก่อเกิดเป็นทรงเพชร ผนึกสังหารเทพเจ้า ผนึกสังหารเทพเจ้าเป็นหนึ่งในวิชาของเหล่าเทพโบราณ และเป็นสิ่งที่มีเพียงสายเลือดราชวงศ์เท่านั้นจะมีได้ หอกสังหารเทพเจ้าลอยระริ้วเข้าหารั่วเฉินดุจสายฟ้า ในเวลาเดียวกัน ผนึกสังหารเทพเจ้ารูปทรงเพชรก็พุ่งออกไปด้วย รั่วเฉินก็หัวเราะดีมาก เขาโบกแขนขวาเข้าปะทะกับหอกสังหารเทพเจ้าทำให้เกิดคลื่นกระแทก จากนั้นผนึกสังหารเทพก็มาถึง ก็เกิดเป็นพายุเหนือจินตนาการขึ้นในมิติว่าง พายุลูกนี้กวาดผ่านทำให้ตาข่ายจำนวนมากเผยตัวออกมา ตาข่ายกระพริบ แสงชั่วร้ายสองจุดปรากฏขึ้น แสงชั่วร้ายเผยสายตาเยือกเย็นและโหดเหี้ยมราวกับมันกำลังมองผ่านตาข่ายจากข้างนอกมิติ อสรพิษพิฆาตจันทราเทพโบราณ โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ